การบำรุงเลี้ยงผู้แรกเชื่อ สัปดาห์ที่หนึ่ง วิญญาณที่ผสมผสานและการร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า วันพฤหัสบดี เลขโรมันสอง เราต้องฝึกฝนวิญญาณโดยก่อตั้งการดำเนินชีวิตแห่งการร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า เลขอาราบิกหนึ่ง พระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็คือตัวตนของพระองค์นั้น เป็นพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกันที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง เพลงไพเราะหรือบทเพลงโซโลมอน บทที่หนึ่งข้อสาม วงเล็บหนึ่ง พระเยซู การช่วยให้รอดของพระยะโฮวา พระยะโฮวาพระผู้ช่วยให้รอด มัทธิวหรือมัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด วงเล็บสอง พระคริสต์ พระมาซีฮาผู้รับการชโลมแต่งตั้งจากพระเจ้า ในวงเล็บข้อสิบหก วงเล็บสาม อิมมานูเอล พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา ในวงเล็บข้อยี่สิบสาม เลขอาราบิกสอง การร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือหนทางที่จะรับสุของค์พระผู้เป็นเจ้า หนึ่งโกรินโทหรือหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสอง โรมบทที่สิบข้อสิบสองขอ ข้อพระคัมภีร์ หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสอง ผู้ที่ได้รับการแบ่งแยกบริสุทธิ์ในพระคริสต์เยซู และเหล่าวิสุทธิชนที่ถูกเรียกด้วยกันกับคนทั้งปวง ที่ร้องออกพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราในทุกแห่งหน พระองค์ทรงเป็นของพวกเขาและของพวกเราด้วย โรมบทที่สิบข้อสิบสอง ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกัน ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนทั้งปวง และทรงประทานความอุดมสมบูรณ์แก่คนทั้งปวงที่ร้องเรียกพระองค์ พระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็คือตัวตนของพระองค์นั้น เป็นพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกันที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง พระคริสต์ทรงกลายเป็นเนื้อหนังมาเป็นมนุษย์ที่มีชื่อว่าเยซู คำว่าเยซูในภาษาเฮบรายก็คือยะโฮสุอะ อริธโมหรือกันดารวิถีบทที่สิบสามข้อสิบหก ซึ่งแปลว่าการช่วยให้รอดของพระยะโฮวา หรือพระยะโฮวาพระผู้ช่วยให้รอด ดังนั้นพระองค์จึงทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเพื่อจะช่วยพลไพร่ของพระองค์ให้รอดจากความบาปของเขาทั้งหลาย มัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด พระนามที่สองของพระคริสต์ก็คือ พระคริสต์ ในวงเล็บข้อสิบหก ซึ่งก็คือพระมาสีฮานในภาษาเฮบราย ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสี่สิบเอ็ด แปลว่าผู้รับการชโลมแต่งตั้ง กรณีนี้หมายความว่าพระองค์ทรงเป็นผู้รับการชโลมแต่งตั้งจากพระเจ้า พระเจ้าทรงใช้พระวิญญาณของพระเจ้ามาชโลมแต่งตั้งให้พระองค์มาเนรมิตสร้างมาทำการไถ่เพื่อจะทำให้โครงการที่นิรันดร์ของพระเจ้าได้สำเร็จลุล่วง พระเยซูและพระคริสต์คือพระนามที่พระเจ้าทรงตั้งให้ เมื่อมนุษย์พบว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เขาก็เรียกพระองค์ว่า อิมมานูเอล มัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสาม ซึ่งแปลว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา กรณีนี้เปิดเผยว่าพระเยซูซึ่งเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา และพระคริสต์ผู้รับการชโลมแต่งตั้งจากพระเจ้า ก็คือตัวของพระเจ้าเองที่มาสถิตอยู่กับเรา การร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือหนทางที่จะรับสุของค์พระผู้เป็นเจ้า ในภาษากรีกคำว่าร้องออกในกิจการบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ด หมายถึงการร้องออกมาให้ได้ยิน กระทั่งร้องด้วยเสียงดัง เช่นที่สเตเฟนได้ร้องนั้น กิจการบทที่เจ็ดข้อห้าสิบเก้าถึงหกสิบ จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่าการร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น หมายถึงการร้องเรียกพระองค์ด้วยเสียงที่ได้ยินได้ นี่ไม่ใช่คำสอนหรือวิธีการที่พวกเราคิดค้นขึ้นมา แต่เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงในพระคัมภีร์ การร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสิ่งที่มีการเปิดเผย โดยมีหลักฐานอ้างอิง ทั้งในพันธสัญญาเดิมและใหม่ หนังสือหนึ่งโครินธ์บอกเราว่า วิสุทธิชนที่ถูกเรียก คือผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า และผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็คือวิสุทธิชน เมื่อกล่าวโดยรวมแล้ว วิสุทธิชนเหล่านี้ก็คือคริสตจักร ดังนั้นสถานภาพและฐานะของเรา คือวิสุทธิชนที่ถูกเรียก และคือผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง เปาโลกล่าวว่าพระคริสต์ทรงเป็นของพวกเขาและของพวกเราด้วย ในวงเล็บบทที่หนึ่งข้อสอง นี่หมายความว่าพระคริสต์ทรงเป็นส่วนของทุกคนที่ร้องออกพระนามของพระองค์ เมื่อมาถึงข้อเก้าก็กล่าวว่า พระเจ้าผู้นี้ทรงเรียกเราเข้าสู่การสามัคคีธรรมแห่งพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ ซึ่งก็คือเข้าสู่การรับสุขพระคริสต์นั่นเอง พระเจ้าทรงเรียกเรามาก็เพื่อให้เรามีส่วนในการรับสุขพระคริสต์ หนทางในการรับสุขพระคริสต์ก็คือการร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราคือวิสุทธิชนที่ถูกเรียก และเรายังเป็นผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย เราทั้งหลายถูกเรียกเพื่อให้มาร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า มีเรื่องที่สำคัญมากอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า และพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซู ส่วนพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือตัวของพระองค์เอง เราต่างก็มีชื่อของเราเอง ชื่อแต่ละชื่อก็มีตัวมีตน ซึ่งก็คือตัวเรานี่เอง พระเยซูคือพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ส่วนพระวิญญาณบริสุทธิ์คือตัวตนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทันทีที่เราร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จมา พี่น้องทั้งหลาย ท่านคิดว่าพระเยซูทรงมีพระนามนี้อย่างว่างเปล่าหรือ พระเยซูทรงมีอยู่จริง ดังนั้นเมื่อท่านร้องเรียก พระองค์ก็เสด็จมา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านอย่าได้คิดว่าการร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเรื่องเล็ก การร้องเรียกพระเยซูนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา เมื่อท่านร้องว่า โอพระเยซู พระองค์ก็เสด็จมาทันที ท่านต้องการการไถ่หรือ ในพระองค์มีการไถ่ ท่านต้องการฤทธิเดชหรือ ในพระองค์มีฤทธิเดช ท่านต้องการชีวิตหรือ ในพระองค์มีชีวิต ท่านต้องการความบริสุทธิ์หมดจด หรือความอดทนหรือ ในพระองค์มีทั้งหมด ท่านขัดสนสิ่งใด พระองค์ก็ทรงหล่อเลี้ยงด้วยสิ่งนั้น ในโรมบทที่สิบข้อสิบสองกล่าวว่า พระองค์ทรงอุดมสมบูรณ์ต่อทุกคนที่ร้องเรียกพระองค์ หนทางในการรับสู่ความอุดมสมบูรณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือการร้องเรียกพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่เพียงแต่อุดมสมบูรณ์เท่านั้น แต่พระองค์ยังทรงอยู่ใกล้และสะดวกง่ายดายอีกด้วย เพราะพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสี่สิบห้าขอ ในเมื่อพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณ พระองค์จึงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง และเราก็สามารถร้องออกพระนามของพระองค์ได้ในทุกเวลาและทุกสถานที่ ทันทีที่เราร้องเรียกพระองค์ พระองค์ซึ่งเป็นพระวิญญาณก็จะเสด็จมาหาเรา ให้เราได้รับสุขความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ทันที